สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปี หกหก นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ เมื่อวานก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับเมื่อวานก็ลงในช่องชุมชนแล้วก็มา ที่ Facebook นะครับแอป Facebook ของบ่าวสารคามนะครับเนาะเมื่อวานไม่มีเวลาไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับ ลงใน Facebook ถ้าใครมีเล่น Facebook ก็กดติดตามไว้นะครับเนาะ Facebook บ่าวสารคาม Channel นะครับ วันไหนไม่ได้อัดคลิปก็จะไปลงที่นั่นแทนนะครับเนาะแล้วก็ลง YouTube เหมือนกันแต่เป็นของช่องชุมชน บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นนะครับเนาะส่วนใครเห็นก็ กดติดตามไว้นะครับเนาะ Facebook กดติดตามไว้ ใครเป็น เอฟ ซี ทางช่องบ่าวสารคามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ต่อจากคลิปนี้ถ้ามีเวลานะครับเนาะถ้าติดต่อเซียนทวีได้ก็จะลงแนวทางของเซียนทวีนะครับ ต่อจากคลิปนี้นะครับเนาะ แนวทางของเซียนทวี ถ้ามีเวลานะครับเนาะไลน์ไปหาเซียนทวี เวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับเนาะสำหรับเซียนทวี ก็ส่วนพูดถึงเซียนทวีก็ใครเป็นคอฮานอยนะครับใครคอฮานอย ก็ เบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับเนาะไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย ฮานอยนะครับคอฮานอยเนี่ย นอกจากแนวทางของบ่าวสารคามแล้วก็เป็นแนวทางของเซียนทวีนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก นะครับ บันทึกไว้ บันทึกเบอร์ลงเครื่องไลน์เด้งขึ้นก็ทักไปขอได้เลยนะครับเนาะสำหรับเซียนทวี ส่วน ไอ ดี ไลน์นะครับก็ ทวีนะครับ T A V W E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า นะครับ T A V W E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า แนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับเนาะไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยทุกวันนะครับ มีให้ทุกวันนะครับเนาะก็มีเงื่อนไขอะไรก็คุยกันดูนะครับเนาะว่าจะมีเงื่อนไขอะไรยังไง วันนี้วันนี้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิป พาน้องนนท์มาทำบุญนะครับเนาะที่วัดหงทองนะครับเนาะ ก็ถ่ายวิวมุมสูงขึ้นไปชมทิวทัศน์ให้ดูนะครับเนาะว่าเป็นยังไง น้ำลงนะครับเนาะน้ำลง ธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะ ถ้าน้ำขึ้นน่าจะสวยกว่านี้นะครับเนาะ ที่วิวที่วัดหงทองนะครับ <coughs> ไปสองกล้องนะครับเนาะสองกล้องดูก็เลย ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับเนาะประมาณนี้ก็เน้นที่แนวทางนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ ก็คนอื่นแนวทางเมื่อวานครับเนาะถ้าใครเห็นที่ผมบ่าวสารคามลงในช่องชุมชนก็คงได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ได้สามสี่นะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลย รอบรอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ วี ไอ พี ส่วนรอบ ทุ่มหนึ่ง วี ไอ พี ล่างนะครับเนาะสองสามตัวละไอ้สองตัวล่างสามสี่นะครับเป็นตัวเน้นเลย ส่วนสามตัวบนก็สองสามสามเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็หมดหมดสิทธิ์นะครับเนาะเบิ้ลหมดสิทธิ์ รอบหกโมงก็แปดแปดตัวเดิมนะครับฮานอยก็อยู่วนอยู่ประมาณนี้ครับเนาะฮานอย ล่างแปดแปดบนสามสี่เก้านะครับเนาะ เมื่อวานฮานอยก็แปดแปดบนสามตัวเลยนะครับเนาะ เบิ้ลสามตัวซ้อนเลย ฮานอยก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนรอบพิเศษรอบห้าโมงก็ล่างเก้าหกบนเก้าห้าก็อยู่แนวๆนี้นะครับเนาะอยู่ในประมาณนี้ ก็นี้ลงให้ปกตินะครับเรามีเวลาอัดคลิปให้เหมือนเดิม ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้เด่นแปดเด่นศูนย์นะครับ เด่นแปดเด่นศูนย์ จับคู่นะครับสามสี่สามห้า สามศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ แปดสามแปดห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับฮานอยวันนี้เป็นแนวทางนะครับเนาะ เด่นแปดเด่นศูนย์ จับคู่สามสี่สามห้า สามศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ แปดสามแปดห้านะครับ แปดคู่ ก็ให้เน้นไปที่แปดคู่นี้นะครับก็ให้เน้นไปที่แปดสาม แปดศูนย์สามศูนย์นะครับ แปดสามแปดศูนย์สามศูนย์ สามคู่นี้นะครับเนาะเป็นตัวเน้น ส่วนชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดนะครับเนาะ ก็มีห้าแปดสาม ห้าแปดศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าสามสี่นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัว ห้าแปดสาม ห้าแปดศูนย์ ห้าสามศูนย์ ห้าสามสี่ สี่ชุดนะครับสี่ชุดชุดสามตัว ก็เน้นไปที่ห้าแปดสามนะครับแล้วก็ห้าแปดศูนย์ แล้วก็ห้าสามศูนย์ตามลำดับนะครับ ก็สามตัวก็เข้ายากนะครับเนาะหลังๆนี้ไม่ฟุกเลย แต่ก่อนฟุกทุกอาทิตย์นะครับเนาะ บางวันฟุกเข้าสองรอบเลย ชุดสามตัวนะครับเนาะ หลังๆนี้ไม่ค่อยฟุกเลยก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้จะฟุกไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ สำหรับ ฮานอยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง วันนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะวันพักผ่อนใครหลายๆคน พรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันนึงนะครับเนาะหยุดชดเชยบางที่ก็อาจจะไม่ชดเชยนะครับเนาะก็อาจจะช่วยนะครับเนาะ ก็จะช่วยส่วนใคร หยุดพักผ่อนยาวๆก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับวันนี้ฝนตกบ่อยนะครับเนาะ ฝนตกบ่อยอันตรายนะครับเนาะ ใกล้ๆไปฝนต้นหนาวฝนก็เร่งนิดนึงเร่งแล้วก็จะหมดนะครับเข้าหน้าหนาวแทน ฝนตกถนนลื่นระมัดระวังนะครับเนาะ จะบ่าวสารคามไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะครับเนาะ วนๆเวียนอยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลแถวนี้นะครับเนาะไม่ไปไหนไกล ก็ ถ่ายคลิปนะผมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะวันละสามคู่ แปดสาม แปดศูนย์สามศูนย์นะครับสามคู่ วันก็ฟุกไปนะครับเนาะในตัวเน้นไปเข้าไปรอบเดียวนะครับเนาะ ได้แค่สามสี่ วันนี้ก็จับมาเหมือนเดิมนะครับสามสี่ พอมันได้มานะครับเนาะตัดทิ้งไม่ได้นะครับเพราะ ฮานอย ตัวเดิมก็ออกได้นะครับ ใครว่าตัวเดิมออกแล้วเอามาทำไมไม่ได้นะครับเนาะ ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ออกแล้วออกได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างแปดแปดเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานเซินก็ออกแปดแปดแปด เมื่อวานก็แปดแปดอีกนะครับเนาะ ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านเขาต้องจับจุดให้ได้นะครับเนาะ หลักทางให้ถูก ทางทางถูกก็ฟุกไปนะครับเนาะสำหรับคอฮานอย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะฝากไว้แค่นี้ก็ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ กดไว้ก่อนอย่างที่บอกนะครับตัวเน้นๆให้นะครับตัวเน้นใครจดไม่ทันก็ ขึ้นโพสให้ถ่ายคลิปก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับเนาะส่วนใครจดไม่ทัน ส่วนคนแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะสำหรับคนแคป บางคนแคปไม่เป็นนะครับเนาะคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ แคปไม่เป็นก็สะดวกจดก็ อย่างที่บอกนะครับกดหยุดคลิปนะครับ เวลาขึ้นโพยให้นะครับเนาะกดหยุดคลิปกดหยุดคลิปก็จดได้เลย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ